น้ำแข็งหมดอ๋อ
หืม
ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่พี่น้อง
น้ำแข็งหมด
น้ำปั่นเหรอแม่น้ำแข็งหมด
วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี ใหม่นะครับทุกคนโอ๊ยแต่กูหลงเมียน เพื่อนตั้งระดับ วันนี้เข้ากองถ่ายนะครับ จู้จู้ ผลงานเพลงใหม่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพามาดูน้องๆศิลปินเราแต่งตัวกันยังไงนะครับ มาดูเลยดูสิ อย่าเพิ่ง
แม่น่ารักไหมนี่
บอลเป็นคนเต้นเด็ดดันบ่ได้
ไลฟ์สดจ้าว้าว
สวัสดีค่ะ
นี่คือนักแสดงใน เอ็ม วี หรอ
ใช
เอาลองสีหนึ่งขอซ้ำ
่
อ่ะโอเค
บุญหัวแล้วเท้าเด็ดเป็นแฟน
บุญนำพาดเป็นอะไร
เอามัน
หล่อมากวันนี้หล่อมากแดนเซอร์คนนี้เป็นแต่อืม
ลองคอ
พอย
แดนเซอร์มันแซ่บป่ะเนาะ
ใช่ครับผมบอส
ไม่พอดีไฟ
วาย ทู เค
เอาเลยเนื้อซ้ำ
ว าย ทู เค ครับวันนี้
เออ
เอาเหรอ
วันนี้จะลองเพลงแฟนบอส
นึกว่าจะแบบก็เห็น
เพลงแรกของบอสมาเต็มนะ
ส่งมาแบบเหมือนคือแบบเห็นในทีมเอซี่ไงนึกว่าแบบเป็นแบบ
คือว่าบอก ว่าเห็นเพลงนั้น
ทนไฟก็เลยแบบแต่งมาแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ
เป็นเชอรี่เชอรี่อย่างนี้ไม่ได้เหรอบอส
อันนี้น้องเวฟ
ผลไม้
น้องเวฟน้องเวฟ น้องบอล น้องบอลเป็นไงบ้างวันนี้ฮิปฮอปเพลงบอลเพลงแนวฝรั่งนะวันนี้เป็นแนวแบบ ภาษาฝรั่งฝรั่งนิดนึง
แม่มันแม่มันต้องมา
เอ อ
มันมาคำมันด่า
เอ้สีผมดื้อ
เนี่ยนึกว่าจะอยู่ไฟแบบนี้แบบนี้ไฟแบบนี้
หล่อมาก แต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มพี่น้องมาเรียนเอ็มวีงานบุญงานกุศลงานซอยเนาะพี่น้องเนาะกับเป็นศีลา
มันต้องผม
อันนี้คือ
มันเหี่ยบ่
ซ้อมเพลงเหรอ
เหี่ย
เพลงอะไรไปร้องที่ไหน
ไป
วันไหน
วันที่สิบสี่
ปาด ปาด
อันนี้อ่ะคุยกับแม่
สิงโตนาเนียไหมมาโพดเถอะ
เที่ยวพวกแบบว่าโอ้โห
ถ่าย เอ็ม วี พี่น้อง กองถ่าย เอ็ม วี วันนี้เพลงใหม่นะครับของบอสบิ๊กนะครับวันนี้เอารถเข้าฉากด้วยนะครับเพลงบุญหัวแล้วเท้านะครับอุ้ยแต่คุยแล้ว บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนานนะครับ นี่นะครับ ถ่ายมีเพลงใหม่ล่าสุด ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอารถเมื่อนี้มีแบบ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบเอาใจวัยรุ่นนะครับ เป็นเพลงที่ บางคนถามว่าบุญหัวแล้วเท้ามันแปลว่าอะไร บุญหัวแล้วเท้าอะไรคือเท้านะครับคือ คือบุญหัวของเธอแล้วสิแม่นบอก บุญหัวของเธอแล้วแต่ว่ามันเป็นคำที่เพื่อนแต่งออกมา คำว่าเท้าเปรียบเสมือนกับ เปรียบเสมือนกับว่า บุญหัวตัวแล้วบุญหัวเจ้าแล้วอย่างสิแม่บุญหัวคุณแล้ว ดีแล้วอย่างสิแม่ เออข้างในเราก็มีไฟด้วยนะฮะนี่ พุ่นนะ วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ทั้งค่ายเลยนะครับเข้าเข้าเข้าซีนเอ่อให้บอสทั้งค่ายเลยบอสก็เลยบอกว่าบอสจะถ่าย เอ็ม วี ไมเดอร์เพลงนี้มันปุ๊บปั๊บคิดออกเมื่อคืนนี้เลย คือเพลงนี้มัน มันโดนแต่งมานานแล้วแล้วก็อัดไว้นะผมนะไปอัดไว้นานแล้วผมไม่มีเวลาทำ ผมก็เลย นึกออกเมื่อคืนนี้ก็เลยโทรหาทีม ไทยถ้ำแล้วก็บลึมบึมบัมบอกเด็กหน่อยเข้ามาบอสบิ๊กจีไทยจีไทยอัน เอ็ม วี เด้อใครจะมาไทยก็แต่งตัวที่เทมาเลยก็พากัน แต่งตัวมาสุดฤทธิ์สุดเดชพี่น้อง จะเป็นยังไงรอติดตามนะจ๊ะพี่น้องฝากแม่แน่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่
ไม่มีแบบไหนที่แบบวิวเป็นวิวทะเล
มันมีแต่ว่ามันเต็ม
มันไปก่อนเนาะ
วันนี้เรามียูทูบเบอร์ชื่อดัง
ยังไม่ได้
ขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะครับที่มาให้ เราวันนี้
จะจะ
ขอบคุณพี่เอ็มตามใจตุ๊ดด้วยนะครับ
จะจะเหรอคะจะอยู่ไหน นั่นไงนั่งดูนะ
ไหนจ้าอยู่ไหน
อ๋อนั่งดู
ดังอยู่
ร้านเหรอ
นี้ตะกี้
จะอะ
ต้องมีจะ
อะไร เอาอะไรก็ได้ที่ส่วงส่วง โซดาโซดาหน่อย เท้าหมายถึงบุญหัวมึงแล้วอีหลาคำแพงมาสันบุญหัวแล้วเท้าแปลว่าอะไรอะ เร็ว
แม่บุญหัวแล้วเท้า
ๆบุญหัวแล้วเท้าแปลว่าอะไร
สั่งยังเป็นภาษา
ดีเท่าไหร่แล้วเธอ
เออ
อันนี้คนภาคกลางเหรอ
ชอบกันสิ
ดีแค่ไหนแล้ว
ดีแค่ไหนแล้วเธอ
ดีแค่ไหนแล้วดีแค่ไหนแล้วที่
ที่ได้สามี
เออดีแค่ไหนแล้วที่ฉันเคย
ที่เธอเคยเป็นแฟนเก่าฉันนะ
อันนี้คือบุญหัวแล้วเท้าเหรอ ครับ คือสิมาเซ็กซี่เลยคะ
ก็เปลี่ยนแนว คือปกติเป็นคนเรียบร้อยนะคะแบบทุกคนอาจจะเห็นในมุมแบบเรียบร้อย
ทำไมเบปะทำไมเบปาก
พูดไม่ความจริงเลย
ปากดีดีเหรอ
เขาได้ห่วงอะไรเนี่ย
เอาเหรอเหรอ
ครับคนครับ
เอาซีดู
พี่แม่ย้อนอดีตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาช่วงที่เขาแบบมาโตเกียวแรกๆเขาเป็นลุคนี้
เป็นอย่างนี้เหรอ
เขา
ตอนนี้ยังไง
ครับผม
เขาผอมกว่านี้นะ
ตอนตอนนี้อ้วนเหรอ
มันหนูเลย
ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบ้างนิดนึงครับ แต่เราก็ฉีด
ไม่กินดีอยู่ดีค่ะมาอยู่โตเกียวมิวสิกไม่
เอา
เพื่อนแก๊ส
หน้าน่ะเท่าเดิมอยู่
แต่ว่า
พวกยางแต่
แต่ห่วงยางน้องนั้น
เอามีของยางเหรอ
ขึ้นนิดนึงครับตอนนี้กำลังลดอยู่
ฟิตแน่หยุดง่ายอะไรกับฟิตดีฟิตอย่างแน่เขาอยากแน่
ฟิตอยู่ครับ
ย่างไปเดาหนาห้ามเนี่ยเขาอยากแน่เว้ยมาสิเองไขมันโชว์ยังไง โชว์แม่งกับพุ่นกับเพื่อนอะไรนี่
ไม่
คนครับสวัสดีนะครับทุกคนครับ
พี่ก็ทำงาน
อันนี้เป็นแดนเซอร์ใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นแดนเซอร์ครับ
แต่ว่า
อันนี้ก็แดนเซอร์
แต่ไม่เป็นไร
เป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
อันนี้เป็นแดนเซอร์ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็แดนเซอร์ของบอสบิ๊กนะครับเป็นเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมฮะ
แดนเซอร์ครับ
ทาคอนิดนึงนะครับแดนเซอร์
เห็นไหมบอกแล้ว
อันนี้แดนเซอร์เหรอครับ
วันนี้ผมมาเป็นแดนเซอร์ครับ แล้วก็เป็นแรปเปอร์ เย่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  Put your hands up.
แดนเซอร์เลยถ้า คือ เรื่องตัวเองก็ยังเอาไม่เอาไม่รอด จะไม่สามารถไปพูดเรื่องคนอื่นได้ แล้วก็ข่าวของเรามันก็ อาจจะคล้ายๆกันในช่วงนี้ นะครับ ถ่าย เอ็ม วี ครับถ่าย เอ็ม วี ครับวันนี้ถ่าย เอ็ม วี นะครับ ทำงานทำการกันนะครับ หาเงินหาคำ สร้างผลงานให้ เอฟ ซี ดูบอกแล้วเพลงนี้บอกเลยว่ามัน มันแน่นอนเพลงนี้ มวนมัน
มีมีกับข้าวมีผัดพริกแกง มีคะน้ามีผัด พริกเผามีอยู่
ต่อเอฟ ซี ดู
สวัสดี
ว้าย
ก็เลยเห็นน้องอันนี้
น้องอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เบอร์อะไร
เมาเร็วเพราะพืชคน
ศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดหรือศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ด
หาแต่แน่หอยเขาถึกดาดีดีเริ่มฟังคุณก้นมานะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
วันนี้จะให้พูดเรื่องอะไรดีคะอะไรนะ
สามหนึ่งเจ็ด
เออพูดอย่างเรื่อง
วันนี้จะให้พูดเรื่องอะไรดีคะคอมเมนต์มาเลย
แล้วบอกบอกเขาว่าตั้งแต่เอามาส่งอยู่ร้านสองโมง
ก็จะปืนเปิด
กำลังใจนะคะปังปังขอบคุณค่ะ
ไปจมของพนักงานตีอยู่
ก็จะบอกว่าจังไหนล่ะ
เขาหูอยู่แล้วว่าจุดตรง
เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ดีกว่าว่าจะให้พูดเรื่องอะไร โอ้พี่ชอปเปอร์หล่อมาก
สวัสดีครับ
แต่ต่อไปนี้ออกงานแดนเซอร์ห้ามห้ามเด้าใช้ศิลปินเด้อห้ามใกล้กัน ในยินบอเปิดประตูออก
ยังก่อน
พรุ่งนี้งานวันแรก
ห้ามก็เถอะ
ศิลปินกับแดนเซอร์ห้ามเต้นใส่กันเต้นใครเต้นมัน เลิกงานแล้วก็นอนภายนอนมัน
กุ้งหมด เหลือแต่หมูกับไก่
เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะ
หมูหมูสับหรือหมูชิ้น
เป็นกำลังใจให้
เอาผัดกะเพราหมูสับหนึ่ง แล้วก็ผัดพริกแกงหมูชิ้นหนึ่ง
ไปเอาบอสมาร่วมงาน
เอาไข่ดาวไหม
ใคร
จังหวะ
เอาไข่ดาวผัดพริกแกงหนึ่ง
ยังล่ะ
จังหวะผู้ใหญ่บ้านไปเอาบอสผู้ใหญ่บ้านไปเอาบอสมาร่วมงานหน่อยจ้าสัน
อ่านดิอ่าน บอสบิ๊กหรอ
ผู้ใหญ่บ้านไปเอาบอสมาร่วมงานไปว่าอย่าง
ไม่รู้โอ้ย
แดนเซอร์ก็แอบกินกับนักร้อง
อุ๊ยอะไรเยอะ
บอแมนอันนี้หมายถึงว่าบอกบอกบอแมนมันบอแมนหมายถึงว่าบอกบอกกันแดนเซอร์เจ้าของ <laughs> อย่าเต้นใส่กัน
ใส่ใบมะกรูด
ของพวกไข่เนี่ยแห้งหนักก็มองอื่นพี่น้องเอออยู่นี่นะอยู่ใครตกเกี่ยวเดี๋ยวไม่ต้องคิดอย่างไร
อยู่นี่ แมน
บ้านหลุดไปซื้อรอบแป๊บนึง
แม่ยเดียวบ้านได้ปล่อยซื้อ ของตัวของโตเกียวมิวสิคค่ะแม่ยเดียวปล่อยก็คือจบ ตอนนี้ดอมแม่ยเดียวก็คือล่อล่ออยู่ล่อกดทรง สวยมากค่ะขอบคุณค่ะพูดเล่นพูดตลกนะคะ เอาไปสอบทาแปดไปนี่นับแปดไปนี่ นับแปดหรือยัง
แดนเซอร์บอกเขาทำยัง
นับแปดนะคะแดนเซอร์คะเพลงใหม่
แต่ว่าเขาเขาไม่ได้ฟังเพลงนะ
ส่งขอบคุณบอ
ส่งไม่ได้เพลงจะหลุด
รอฟังเพลงนี้บุญหัวแล้วเท้า
ใครจะมาเสกเพลงให้กันฟังแบบนั้นมากไม่มีไม่มีดิ
บู๊เพลงจะหลุด
เพลงจะหลุด
แต่ว่าอันนี้ไปแล้วได้มั้ง
แต่มาลงติ๊กตอกชำเพลงจะหลุด
ไม่ใช่เพลงเต็มแหมถ้าส่งไปปุ๊บพวกนี้มันก็จะไป ส่งออกไปให้อื่นไง
เอาเราก็เอาท่อนฮุกให้เขาละเนาะ
ซึ่งว่าหูจักว่ามันก็ต้องฟังทำท่าป้าเพราะว่าฉัน
เอ อ
เทท่าก็รู้เรื่องนี้
เออเดี๋ยวก็ได้ฟังแล้ว
อิหลี ให้เก็บแผลหรือยังคะ มีอย่างเนาะแบบนี้
หายเจ็บแผลหรือยัง
อ๋อ หายแล้วค่ะ
ถ่ายเลยตา
บูธ location ใหม่ไหมปังเนาะ
แดนเซอร์โตเกียวถ่ายเลย
เลิศมาก
อัพเลยได้ไหม
มีลาใครบอกเลี้ยวใครบอกได้ซื้อผู้หญิงกันน่ะ
ว่า เอาคือว่าสิเอาอยู่
บอกกล้องว่าอยู่มันชีวิต
คือว่าสิเอาอยู่
เขาบอกอยู่ตลอดเวลาแล้วว่า
ก็ว่าจัง
กล้องว่าอยู่นั่นถ้าเอาแดนเซอร์ผู้หญิงบอกกล้องว่าอยู่มันสิซีเบิร์ด
แต่แต่ย่าเอาแต่ย่าเอาสเปคกล่องว่าอยู่เอาเป็นสเปค
อีส
โอ้มันกับบ่เกี่ยวดอกมีแดนเซอร์ผู้
ที่บอกกล้อง
กืดไปเลยเอา
หญิงผู้ชายมันอยู่ที่คน
เอากืดเลยไปเรา
แต่
ไม่เกี่ยวหรอกถ้าเรามีแดนเซอร์ผู้หญิงมันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีมันอยู่ที่คน
บอกกล้องไงคนเราไงคนของเราไงบอกกล้องมาอยู่มันชอบซี่
เออ อ๋อหมายถึงคนของเขามันบ่
เออ บอกกล้องมาอยู่มันชอบซี่
นั้นรับกระเทยแต่งหญิง
อ๋อรับแดนหญิงแต่เป็นกระเทยเนาะ
ใช่
ได้นะ
ถ้าถ้ามีอะไรก็ก็ไม่ต้องไม่มีพันธะใดๆ ก็มีกันไป
โอ้ยเมื่อย
บัก
เอา
เอาดอก
กับผู้หญิงเมื่อ
ตะกี้นั่นแห้งรุ่นมาบักกองมาอยู่มันสิมาสีแน่นอนนี่เขาว่าหลักสู ใครอยู่บ่สีกันจบเจีย หรือว่าร้อยสีกันยุติ
บ่มีดอก
เออบักกองมาอยู่แต่พอตะกี้นั่นตะกี้นั่นเขายากบักกองมันกองมันนี่ใส่มันเป็นสันไง
เออ
เรารู้ว่าเด็กเราเป็นแบบนี้ไงกล้องมาอยู่อ่ะ
ข้อห้ามได้อยู่
ยังล่ะ
ก็มันเป็นเพราะจังสันผู้ใดเขาสิอยากแตะมันล่ะเบิ่งมันมันห้องคือจังอัน
ฮัลโหล
ป้า
แต่ละคนดิ
อันนักร้องยิ่งฮอกอะไรแต่ละคนฮ้องว่าซั่น
ก็เปิดมาด่ากระเด้งกัน มัน
อืม
บ่เป็นตาผู้ชายอยากแตะให้
เป็นลิงก์เท้า
<laughs> พูดเล่น ห้ามยูริเต้นกับฟุกเขาว่าเห็นบอกเขาหามมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ไทยเอ็มวีเพลงใหม่บุญหัวแล้วเท้ามือนี้งานฟรีงานกุศลเด้อขอบคุณทีมงานเฮาที่มาซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่บ่ถิ่มบ่ปาบอดค่าโตกับบ่ได้เขาก็ได้ซื้อกินเอง
ห้ามยูริเต้นกับฟุก เขาจะพากันเดาไง
เออน้ำมันก็เลยเติมมากขอบคุณที่ฮักแพงกันเด้อมาซอยมางานเอ็มวีงานบุญงานกุศลก็ได้เขาเอิ้นงานหาเนาะ
กล้องบอกค่อยอีกแล้ว <laughs> ป้าจากสี่พันเป็นห้าพัน
งานเรา อืม
คือเป็นห้าพันมันจากสี่พัน
อะไรนะ
คือเป็นห้าพันเมื่อกี้คือสี่พันอยู่
เอาเรื่อง
เมื่อกี้คือสี่พันสามอยู่ก็เป็นห้าพันสี่
เอาเรื่องดีเงาเลยวะ
วันนี้ถ่าย เอ็ม วี สนุกสนุกสนุกพี่น้อง ถ่ายที่ต่างเพลงไม่โหลดเอ็มวี
หน้าตาดีทั้งบ้านเลยขอบคุณค่ะ
ในนี้เราแบบไม่คิดเลยมากลองดูไม่ต้องคิดอะไรมากลองดูเพราะคิดมาก
ก็เลยดีก็เลยดีก็อันที่ว่าไปลงทุน
คิดมากออกมา
คิดคิดเรื่องคิดเล่าคิดอย่าง
คิดมากออกมาแต่ละเพลง สองแสนวิวแสนห้า
เอามันอยู่ที่ดวงวาสนาคนเราไม่เหมือน
ลงทุนเพลงละแสน
จังหวะ
กันเด้จังหวะชีวิตไม่เหมือนกันเด้
บ้า
แมน
ทางเดินชีวิต
ไปทายอยู่ทงหน้าซื้อๆกระดังเด้
เหมือนกลองตีผิดจังหวะตื้อ
เห็นบ่เพลงอัน
เพลงมันสิดังแหม
ตื้อ
อันเห็นเพลงปลาคอใหญ่ปะครับ
นางทายอยู่หลังบ้านกระดัง
เพลงปลาคอใหญ่อัดอยู่ใส่อัดอยู่แต่เฮือนพร้อมนะครับดัง
บอก
ใต้ถุนบ้านเนาะ
บ่กัน
โอ้ยเด
ดังบ่กัน
โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยเอามาลองที่ละเฮา
อันนี้ โกกิก็ไม่รู้นะคะลบ
ปลาเขาไงมาหอดบอก
ร้องได้นะเพราะของแก
เพลง
สกาย
มี่
ชิมก็ไม่รู้
บอก
หนูก็ไม่รู้
ซื้อมาเราบอก
ร้องได้
นางเสือดาว
เป็นยังล่ะ
เมื่อคืน
คืออยู่คืออยู่
เป็นอย่าง
บ่าวกล้องเป็นจุดห่วงของพ่อที่สุดว่าซั่น
อะไรนะ
เขาบอกว่าบ่าวกล้องเป็นจุดห่วงที่สุดเป็นจุดที่ห่วงของบอสที่สุด
ใช่เพราะว่าห่วงกล้องไปสร้างความเดือดร้อน
มันลายละล่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังสร้างอยู่เรื่อยๆอยู่
มันเต็มเราแล้วพ่อแล้ว พานั่งไป
อีสานอยู่บ่
พานั่งไปเฮ็ดมันเนี่ยเร็ว
ไปฮอนโอ๊ย
ตอนนี้ซะโกกิตอนเลยไม่ต้องฮิตมันดอกตอน
ไปยุโรปไปยุโรปเนี่ยกันสิพามันไปคักๆอยู่ดอก
เออ <laughs> อยากจะมันเดือดร้อนขอ
รักสั้นแหละ
กูจะซุกใส่เลยมึงมากับกูจะซุกใส่เลย
ชีวิต ขอขอละครับย่อมละครับนะ
เออกูจะซุกใส่เลยบิดพามไปมึงอยู่นางเคี้ยวมึง
หน้าเขียวกับบ่ยอมจ้าคนนี้บ่มือบ่บ่มีเมื่อย
ตายแล้วก็
เขาตามมาอย่างยุโรปยุโรปนะ เขาไม่ควรจักหรอก
อย่าว่ายุโรปให้มีแต่ เอฟ ซี แล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็รู้
คนไทย
อืม
คนไทยอยู่บักหลายแล้วน่ะยุโรปเนี่ยโดยตรงเพราะวันนั้นไปกินข้าวที่ร้านมานิดใช่ไหมมี
เดี๋ยวก็รู้จ้าไปแล้วก็รู้
เอฟ ซี บอกว่าเออเราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองเขาพอดีเขาเขาจองตุอ่าจองซื้อบัตรเราด้วย
ครับ
ก็คิดดูอ่ะ คนไทยหลายเด้ออย่าว่า แต่เอื้อยยังเขามาเบิ่งเนาะว่าซั่นหึ เอื้อยได้เนาะ
เอื่อยใด เอื่อยใดจ้า ช่วงนี้มีไหนเอื่อยดิ เราเอาตรงว่า อะไรก็ช่าง เรื่องของเราก็ยังวุ่นวายอยู่พี่น้องห้อง ข่าวพอได้กับข่อยกับบ่ได้เบิ่งดอกเพราะว่าขอคิดขนาดจะฟ้องตอนนี้ ยี่หลี ขอกระทรวงกำลังใจให้ทุกคน
แต่ได้ที่เบิ่งแต่เราจะของติ
ขอกระทรวงกำลังใจให้ทุกคนในผ่านขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีเพราะสุดท้ายแล้ว
ส่งกำลังใจให้ทุกคน
สองวันมันก็จะลืมอืมดราม่าต่างๆในโลกนี้ไปนี้
ลืมอีหลีปะล่ะ รอที่ฟินแลนด์นะจ๊ะเห็นบอกเขาว่า เขาบอกว่ารอที่ฟินแลนด์นะจ๊ะ เอฟ ซี รอเยอะเด้อ เขาว่ารอ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไปหอดกันเลย พี่เจนนี่กับพี่ก้องกลับมาโอ้โหไปจะฉ่ำเนาะ
อะไรอะไร
กระเป๋าอันใส่เงินติบไหมไปจะฉ่ำ
เพื่อนเพื่อบ้านไปยุโรปถ้าได้เงินถึงห้าแสนป้า
เอาหาเสียง
พูดได้ว่า
เจนนี่
เจนนี่ <laughs> เอาไรครับ
ย่ำเมาย่ำอย่างกับเบอร์เบอร์
กดเครื่องคิดเลขหารออกกันได้ไหมยายอ่ำ
ถ้าได้กลับมาห้าแสนจะอย่างก่อนฮะจะเอาเงินทำยังมีบอก
ห้าแสน บ่เอาค่าตัว
เนี่ย
ค่าตัว
ว่าจะว่ากับ
เอาข้าจากการรุ่นให้เอาได้ละล่ะ
อาจจะอาจจะพ่วงได้ดีดิ
อาจจะ
รุ่นในหอด
ได้เด้อ
ฮอดเด้นั่น
เพราะว่ากลับเพราะว่าไปไต้หวันคนละแสนเนี่ย
ก็ก็ไม่แน่เนาะเพราะมันหลายที่ มันหลายที่ไง
กับว่าสามหมื่น
บอสอย่าลืมนะว่า เงินยูโรมันสามสิบแปดหรือสามสิบห้าตอนเนี้ย
เอออ๋อมันคู
แต่ห้าแสนก็แอบอยู่นะ
อ๋อมันคูณเนาะ
เยอะใช่เยอะนะ
แอบเยอะอยู่
ห้าสิบยูโรร้อยยูโรเงี้ย
หาแซนนี่คือไปไปทั่วได้อีกรอบหนึ่งบ่
แน่นักร้องก็ได้ซื้อไม่อยู่ไกลกันนะสักก็ได้
ห้ามไปอยู่ใกล้กัน
เอ๊ะ
ไม่
ถอยออกไหมลูกเวฟสามร้อยอันห้าสิบมิ
ตอนนี้เวฟหล่อนะเอาดีๆ
มันตกบ่
หล่อมากดูดีมากเป็นตามาก
วันข้างหน้าให้กล้องเอาลูกมาอยู่โตเกียวให้หมดพนะบุ้ย
ตัวสีไง
บอจ้าพอแล้วจ้า
แต่พอกันยังเมื่อยอยู่นี่
แต่พอมันกับเบิร์ดนะเบิร์ดไลน์เร็ว
ให้เขาไปมีอนาคตอันสดใสไปหาเรียนหนังสือหนังสือไปเป็นเจ้าคนนายคนซะ มาลองเพลงเป็นศิลปินมันบ่แม่นว่าเป็นเรื่องง่ายๆเด้
รถมันดูเร็วมากเพราะว่าแบบ ตาแบบมันแบบแรง ตาตาไฟกับสู้ตาเธอตอนนี้ตาไฟรถ
ไหนขอดู
คุณย้อมตาไฟรถอ่ะขาวๆมาสู่ตา
โอ
ชอบ้คิว
ย
เท่มากให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเท่มากพี่ชอบ
เขาประสอบเขาสอบบอ
เท่มากโอ
ถ่าย้ถ่ายกับถ่าย
ไฟสว่างเวอร์ ไฟสว่างมาก
ส่งไปแล้วเนี่ยส่งไปแล้ว
นี่แดนเซอร์คนนี้มีคลิปมีคลิปว่อนในอันนั้น
ฮะ
เขาแชร์มาให้ดูเด้าเก่งมากเขาบอก
เราความรัก
เขาแชร์เต็มเลยพี่ฟุกอ่ะมาสัมภาษณ์
คลิปวัน คลิปวันมา
เอาก็ถามว่าแดนโตเกียวไหมแดนโตเกียวไม่เต็มอยู่
คลิปวันเหรอ
ใช่คลิปที่ไปเต้นเต้นกล้องเขาน่ะมันบอก็นี่แหละ
มือเต้นในกล้องไหนน้องมาดิ ก็เต้นหลายกล้องไหนมา
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูให้เปิดให้ดูไหม
เปิดให้ดูกันเลยอยากเป็นคลิปแบบไหนอ่ะแบบว่า
เอาไปแบ่งเบิร์ด เขาแบ่งมา
เปิดให้ดูคลิป
เขาแบ่งมาเสียบ
แดนพี่แดนเซอร์ชื่อฟุกเดี๋ยวเด้อ
ไหนดูซิหุ่นดีไหมนี่
เออ
ใครนี่
อ๋อ
ใคร
หุ่นดีไหมนี่
เขาบอกว่าเอวหวานเจี๊ยบ
นิดนึงครับบอส
เอาขายรู้นี่ไหนกับขายเขามาติดตามเราเร็ว
พนะ เขาบอกว่าเอวหวานเจี๊ยบพนะเอากระแดนเซอร์เจ้าของตัวนี้สะดอก
นิดนึงครับบอส
กลัวกี่ไหมนี่หุ่นเขาดีที่สุดในค่ายแล้วนี่คนนี้น่ะ
นิดนึงครับผม
บอสอย่าไปเปิดเสื้อนะคะเดี๋ยว
โอ๊ยตายแล้ว เอ้าไก่ของซ่าเลยนะ
เดี๋ยวเป็นข่าวนะคะเดี๋ยวเป็นข่าวนะคะ
อยาก ไม่อยากให้ดูว่าแดนเซอร์เรามีอะไรให้ให้ดูบ้าง
เออ
ว่าซื้อบัตรมาดูได้ดูได้ดูได้ดูอะไรบ้างเห็นไหมนี่ อืม
นิดนึงครับผมนิดนึงต้องมีนิดนึงครับผมต้องออกกำลัง
ตอนนี้แม็กก็
มี
กายนิดนึง
แม็กก็ปิดปิดออกซ้ายขวานะไม่มีแค่พี่แบกแล้ว
มีมีมีเอฟ ซี บอกว่าให้แดนเซอร์แต่ละคนรักษาหุ่น
อืม
ให้มีแบบว่าซิกพงซิกแพคเรื่อยๆ
โอเค ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบ
มันค่อยน่าดูใช่ไหมคะ
ตอนแรกตัวเองแบบเริ่มเริ่มออกข้างเลยก็เริ่มเริ่มไปอันนี้
ทุกคนเห็นด้วยไหม
อันนี้อันนี้ธนูเหมือนเป็นคนถ่ายหรือเปล่า
น่าจะน่าจะพี่ธนูเป็นคนถ่าย
ใช่
บอลบอกมันจืดไหนมันจืดจืด
นี่ไงน้ำตาลงถือนี่ถ่ายเผื่อจะดูดี
โอ้ย ด่ากันเลยคือแบบ
ใช้ลิปสติก
เบสมาเสียบหากล้องมาเสียบใช่ไหม
ลิปโซเอ
ไม่เดียว
ไม่ได้ขายของนะคะแต่ว่าลิปโซเอ
อยู่ในกระเป๋าฉันนะ
สวยมาก ขอบคุณค่ะคุณชายอยู่สันผู้ใดเนาะ ให้ยูรีร้องเพลงปลาข้อใหญ่วสันพี่หนุ่ม
แม่นได้เลยล่ะเสียงมันเสียงมันไงไง
เขาบอกว่ามาหากาฬสินธุ์เด้อพยาบาลเอ้ยมีบลากาฬสินธุ์ห้องมีงานบอก
มีอยู่ห่าง
มือใด
มีแต่ออมยามแถวนั้น
เอาสงกรานต์เรามีงานที่ไหนบ้างคือสิบสามอยู่ไหนศรีสะเกษบอก
ยังยังไม่ได้อะไรไปอยู่จ้ะ
หรือสิบสี่
รอรอก่อน
แต่ว่าสิบห้าอยู่ยูดีทาวที่อุดรใช่ไหม่
ใช
สงกรานต์ปีนี้
จริงเหรอ
ใช่พี่น้ำดีใจไหมล่ะ
โอ้ยสงกรานต์อยู่ยูดีทาวน์เหรอ
บัวนะไม่ยาอ่ำ
ว้ายเพลง
แรงมาก
เขาต้องไอ้บนบอกมันยินบ่
แต่สิบสี่อยู่ศรีสะเกษใช่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันได้ไหมนี่
มันจะได้ยินบ่เปลี่ยน
บรู้ครับแต่มันตัดเสียงดีอยู่
บ่รู้เรื่องปานใดดอก
เนี่ยแต่เสียง
ไอโฟน
บอเด้อ
ตอนนั้นยัง
มันเก็บภาพร่วมเด้อไอ้สุดนะ
จะลงอะไรเธอบอก
จังหวะเขาจะเขาจะเรื่องเหมือนกันบอก
กระทกระทที่เริ่มแล้วก็ต้อง
จะบอกเซอร์ไพรส์พี่น้องนี่แหละ แห่งบุญอย่างเซอร์ไพรส์อยู่ เดี๋ยวเจอกันนะครับขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปให้ดูแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะถ่าย
บ๊ายบาย
เอ็ม วี แล้วนะจ๊ะรถลิฟต์สีสวยมาก
เขาบอกว่าวันนั้นบอสแต่งหญิงแอบเห็นน้องฟุกแอบมองบอส
อยากนี่สิมาอยากอันนี้ฉันได้น้อง
บอแมนเขาบอกว่าคือแต่งสั้นคือเป็นสั้น
อืม
เขาบอกเอ๊ะเหรอ
นี่มาอยากฉันเถอะ